สวัสดีครับ วันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์ 23 คุยกับผมนะครับกิตติพงษ์ในเรื่องการลงทุนวิเคราะห์และตัวเลขต่างๆ ที่ออกมา และรอเลือกกันขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในเดือนหน้า ซึ่งเจมส์โบราดสายเหี่ยวจริงๆ นั้นต้องการให้ 0.5 แต่โดยทั่วไปน่าจะออกมาที่ 0.25 ก็มาดูกัน ในอีกแค่ 2 อาทิตย์จากนี้เป็นต้นไป มาดูนะครับ ฉันไม่ต้องแปลกใจนะครับ ด้วยสงครามที่ก่อนั้นครบรอบ 1 ปีในวันศุกร์นี้แล้ว จะเห็นชัดโจไบเดนสร้างเซอร์ไพรส์และก่อเชื้อเพลิงสงครามเข้าไปอีก ขณะที่ปูตินได้กล่าวกับรัฐสภาของ รัสเซียเช่นเดียวกันว่า ผู้ที่ก่อคือตะวันตกไม่ต้องการให้มีสงบศึกย่อม เป็นการสงครามต่อเนื่อง นี่คือภาพรวมนะครับฉันเป็นการกล่าวหาไปมาระหว่างสองฝ่ายฉันเป็นจังหวะของประเทศจีนนะครับที่จะเป็นตัวกลางออกมาไปเจอทั้งมอสโกและที่มิวนิกหวังยี่ไปเจอกับรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนจะสงบศึกกันอย่างไร ในเมื่อไม่ให้ขยายตัวออกไปจนสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 ในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ จากนี้เป็นต้นไปมันอยู่ที่อเมริกาเป็นผู้เล่นเหรอครับโจไบเดน เดโมแครตต้องการให้ชนะเลือกตั้งใน 2024 ในปีหน้าเท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมฉะนั้นอยู่ที่ภาคประชาชนของยุโรปและอเมริกาเองแล้วครับ ที่จะออกมาเรียกร้องความสงบสุข ในเรื่องของ Peace War ให้เกิดขึ้น นี่คือภาพรวม เรามาดูกันลงทุนนะครับ ตัวเลขต่างๆ ที่กำลังประกาศออกมาและทยอยมันชัดเจนครับ ทั้งตัวเลขทั้ง recession ทั้ง inflation นี่ความวิตกและ rate ที่จะขึ้น ทุกอย่าง maintain on earning result จะเห็นชัดเจนว่ารอบ 2 เดือนที่ผ่านมานี้ในปีนี้ยุโรปทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งอังกฤษทั้ง EU ทั้งหมดขึ้นมากัน 5-10% ในขณะที่ใน Emerging Market ใน North East ของจีนนั้นก็ทะยานขึ้นถึงเกือบ 10%เช่นเดียวกัน ในขณะที่ Southeast Asia นั้น ไทยก็ขยับบวกนิดหน่อยจากเทียบจากปีแล้วอยู่ที่ 1658 ตอนนี้อยู่ 1668 สิ้นเมื่อวาน ชัดเจนว่าตลอดสิ้นปีที่แล้ว ชาวต่างประเทศนั้นฟันทุนกองทุนต่างๆ ลงทุนเกือบ 200,000 ล้านในตลาดหุ้นไทย และในบอนด์อีกเป็นแสนล้าน นี่คือภาพรวมในต้นปีนี้ ชัดเจนว่าจากบวกอยู่ก็กลายเป็นติดลบละใน 2 เดือนเกือบ 5-6 พันล้านบาท นี่คือภาพรวม เพราะดอลลาร์แข็งขึ้นมาจาก 101 ในเดือนมกราและสิ้นกุมภานี้ขึ้นมา 104.2 นี่คือภาพรวมครับ เหมือนกับค่าเงินบาทแหละครับ 32.2 ขึ้นมาเป็น 34.2 เกือบ 200 basis point ในภายใน 1 เดือน เพราะการเก็งกำไรใน currency เท่านั้นเอง สวิงไปกับสวิงมาระหว่างทอง ค่าเงินและตลาดทุน นี่คือภาพรวมการลงทุน ฉะนั้น ต้องตัดสินใจครับ hedging เอ่ย private wealth ทุกอย่างในการเลือกลงทุน เพราะ Commodity Wealth นี่เยอะมากนะครับ เม็ดเงินมหาศาลต้องเลือกแล้วครับ ตัดสินใจว่าจะ make profit อย่างไรในปีนี้ ท่ามกลางวิกฤตผันผวน และความไม่แน่นอนของสงคราม และการที่เงินเฟ้อยังลงตัวน้อยมากค่อยๆชะลอตัวลง เพราะท่ามกลางแก๊สธรรมชาติที่ยังกลับขึ้นมาใหม่ใน Energy และ Food Price และในเรื่องของ Commodity ซึ่งยากครับทำไมสงครามถึงยังไม่ยอมเลิกนั้น เพราะ อเมริกาต้องการแร่ไทเทเนียมครับสินแร่นี้ไว้ผลิตอาวุธสงคราม จีนนี่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับในการพัฒนามาไกลมากแล้วฉะนั้นยูเครนก็มีเยอะในเรื่องของแอฟริกาคือแน่นอนครับ ตาลิบัน ที่เกิดขึ้นอัฟกานิสถานก็ไปตกอยู่กับจีนเรียบร้อยแล้วขณะที่อเมริกาคุมมาเกือบ 20 ปีนะครับก็ไม่สามารถเอาสินแร่ไทเทเนียมไปได้แร่ไทเทเนียมนี้ใช้ผลิตทั้ง mobile 5G 6G ในอนาคต และในเรื่องของอาวุธสงครามที่อเมริกาเป็นผู้ขายเท่านั้นเองเป็นผู้ก่อกำหนดให้เกิด ภูมิศาสตร์ทางการเมืองในการก่อสงครามเพื่อขาย อาวุธสงครามและน้ำมัน นี่คือภาพรวมเป็นเรื่อง fact เป็นเรื่องจริง กลับมาดูตรงนี้ครับ ตั้งสติครับ ยังไงซะต้นมีนาที่ผมกล่าวแล้ว นายกรัฐมนตรีหลังจากอภิปราย 152 ในวันที่ 15 16 กุมภาเรียบร้อยก็จะต้องมีการเลือกตั้ง ซึ่งกกตเซตไว้แล้ววันที่ 7 กุม พฤษภาคม ซึ่งนายกก็บอกไปเป็นไปตามนั้น ถ้าการยุบสภาเกิดขึ้น ก็คือหลังวันที่ 7 มีนา ตลอดเวลา และใช้เวลา 45-60 วันสูงสุด นี่คือภาพรวม ฉะนั้นการปีกองเลือกตั้งเกิดขึ้น เม็ดเงินมหาศาลในการเลือกตั้งไม่ต่ำกว่า 40,000 ล้าน แน่ๆครับที่ผมบอก ฉะนั้นอะไรล่ะครับที่จะได้ มันก็มาจากทุนการเมืองตรงนี้ หุ้นจะเป็นจังหวะขาขึ้นในต้นเดือนหน้าที่ผมยังยืนยันเพราะ earning result ออก dividend ออกประกาศเรียบร้อยทุกอย่าง ตอนนี้แหละครับ ทั่วโลกก็เช่นเดียวกันครับ รอจังหวะคอนโซลและตั้งหลักในการขาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะ technical recession ยังไงยังไงก็ต้องเกิดมีการ cut rate แน่อย่างช้าคือต้นปีหน้า อย่างเร็วที่สุดคือสิ้นปีนี้ นี่ก็เป็นสัญญาณที่ตลาด bull market กลับมาแน่นอน นี่คือภาพรวมฉันดูให้ดีและ sector อะไรที่ได้ประโยชน์นั้นยังหนีไม่พ้นหรอกครับ ที่ทุกคน private wealth ทั้งหลายเลือกลงทุนในกลุ่มของพลังงานทดแทนคือ ESG และพลังงานของ Healthcare Medical Care และในกลุ่มของเทคโนโลยี AI ที่สงคราม war ที่จะต้องเกิดขึ้นระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา มีความต้องการในภาคผลิตฉันไม่ต้องแปลกใจครับ 5G นั้นหัวเว่ยประกาศแล้วไทยเป็นโอกาสที่จะต้องผลิตออกมา 5G ให้ดีในโซน EEC และสามารถหยุดยั้งแฮกเกอร์ทั้งหลายที่จะเรื่องของ Call Center โดยใช้ระบบ 5G นี่แหละครับ และไทยเป็นฐานภาคผลิตอย่างดีที่หัวเว่ยวางระบบให้แล้ว ที่รัฐบาลท่านนายกประยุทธ์ได้เซ็น contract ไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว นี่คือกำหนดและเป็นสิ่งที่ปตทเซ็นสัญญากับเดลต้าเพื่อภาคผลิตตรงนี้แหละครับ ทั้ง EV ทั้งระบบ 5G ที่วางระบบไว้ทั้งหมด ตลอดโซน EEC ที่จะเป็นแหล่งการลงทุนใหม่ของประเทศไทย สร้างอนาคต 1 ล้านคันขึ้นไปใน EV car ในปีหน้า ฉะนั้นทุกบริษัทเข้ามาทั้งอเมริกา ทั้งยุโรป ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ โดยเฉพาะจีนเข้ามาเยอะมากที่สุดในการผลิต EV car ทั้งหมด ซึ่งต้องใช้อะไรครับ Semiconductor Chip ยังยืนยันนะครับ เป็นจังหวะเก็บ Consolidate เป็นจังหวะรอบสุดท้ายก่อนที่หุ้นจะเริ่มทะยานขึ้นใน Q2 ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนี้ และยังไงซะเม็ดเงินที่ไหลเข้ามา SET Index มีโอกาสทดสอบแน่ในสิ้นปี 1750 ถึง 1,800 จุด ด้วยกลุ่ม banking ปล่อยสินเชื่อ ชอบแบงค์ไหนท่านเลือกเอาครับ แล้วก็กลุ่มของ Domestic Pay ที่ในเรื่องของสินเชื่อและการเติบโตของ tourism ที่เติบโตมาแกร่งทั้ง CRC CPO ทุกอย่างแล้วก็มิ้นโรงแรมเหล่านี้นี่คือภาพรวม แต่อุตสาหกรรมหลักจริงๆ คือกลุ่มอาหารที่ลงมาทั้ง MBS ซาอุดิอาระเบียลงทุนในภาคตะวันออกของเราโซนต่างๆ เหล่านี้จะเติบโตแกร่งมากในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า พลังงานทดแทนคือเกา GPSC B กริมนี่คือบริษัทใหญ่ 3 บริษัทนี้เลือกลงทุนเก็บ accumulate ไว้ และกลุ่ม Semiconductor Chip เหมาะมากในการขยายตัวอย่างรวดเร็วเพราะ demand สูงมาก เดลต้ากับฮาน่าแล้วก็ KCE เลือกเก็บเข้าพอร์ตให้ดีนะครับ สิ้นปีนี้ยังไงซะจะเห็นทดสอบ Test All Time High จะเป็น Partnership ของการลงทุนแน่นอน ตัดสินใจลงทุนเถอะครับ เก็บให้ดีนะครับ Private Wealth เยอะมากนะครับ ไหลเข้ามาลงทุนเงินท่วมมหาศาลแถบภูมิภาคแถบนี้ทั้งหมดแหละครับ Emerging Market เลือกลงทุนสวัสดีครับ